พระพุทธเจ้าตรัสบอกว่าในนวกานิบาตนะบอกว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เปรียบเสมือนฝีที่เกิดขึ้นแล้วหลายปี ฝีนั้นพึงมีปากแผลอยู่เก้าแห่ง ปากแผลที่ยังไม่แตกเก้าแห่งสิ่งใดที่พึงไหลออกมาจากทางปาก จากปากแผลนั้น สิ่งนั้นเป็นของไม่สะอาดมีกลิ่นเหม็นน่าเกลียดทั้งนั้น สิ่งใดสิ่งหนึ่งพึงไหลเข้าไปสิ่งนั้นก็เป็นของไม่สะอาดมีกลิ่นเหม็นน่าเกลียดข้อนี้ชั้นใดคำว่าฝีนี่แลเป็นชื่อของกายอันประกอบไปด้วยมหาภูตรูปสี่คือดินน้ำไฟลมนี้ มีมารดาบิดาเป็นแดนเกิดเจริญขึ้นด้วยข้าวสุกและขนมสด มีความไม่เที่ยงต้องลูบไล้ต้องนวดฟันมีความกระจัดกระจายเป็นธรรมดากายนี้มีปากแผลเก้าแห่ง มีปากแผลที่ยังไม่แตก ปากแผลเก้าแห่งก็คือทวาร ตาสองใช่ไหม ทวารหูอีกสอง ทวารจมูกอีกสองทวารปากหนึ่งทวารหนักทวารเบา นี่มีปากแผล ไม่เที่ยงมีกลิ่นเหม็นน่าเกลียดสิ่งใดสิ่งหนึ่งย่อมไหลเข้าสิ่งนั้นก็เป็นของไม่สะอาดมีกลิ่นเหม็นน่าเกลียดดูก่อนภิกษุทั้งหลายเพราะเหตุนั้นแลเธอทั้งหลายจงเบื่อหน่ายในกายนี้ อันนี้แปลว่า เออเราเราได้แบบนี้มาเนี่ยได้กายนี้มา มีแผลเก้าแห่ง เป็นที่ไหลออกไหลเข้าไอ้ที่ไหลออกก็ไม่สะอาดไอ้เข้าก็ไม่สะอาด ที่เราเอาเข้าไปเนี่ย ไม่ได้สะอาดเลยนะของกินเข้าไปไม่สะอาด ทั้งเข้าทั้งออกมีแต่ของไม่สะอาดไหลออกไหลเข้าตลอดเวลาเลย น้ำก็ไม่ได้สะอาดนะที่เราดื่มเข้าไปเนี่ยไม่ได้สะอาดอะไรหรอก ไม่ได้ของดีอะไรหรอกว่ากันเถอะ โอ้ไม่ไหวจริงต้องนวดฟันต้องเหยียดดูไหมใช้คำว่า มีมีฝีนี่แหละเป็นชื่อของกายอันประกอบไปด้วยมหาภูตรูปสี่เป็นมีมารดาบิดาเป็นแดนเกิด ที่เราเกิดมาก็อาศัยมารดาบิดานี่แหละ เจริญขึ้นด้วยข้าวสุกและขนมสดว่างั้น มีความไม่เที่ยงต้องลูบไล้ต้องนวดฟันมีการกระจัดกระจายเป็นธรรมดา กายที่มีปากแผลทั้งเก้าแห่งนี้ ปากแผลที่ยังไม่แตก เป็นสิ่งที่สิ่งใดสิ่งหนึ่งไหลออกจากปากแผลนี้สิ่งนั้นก็ไม่สะอาดมีกลิ่นเหม็นน่าเกลียดทั้งนั้น สิ่งใดสิ่งหนึ่งที่มันไหลเข้า ก็เป็นของไม่สะอาดมีกลิ่นเหม็นน่าเกลียด พระเจ้าดูก่อนภิกษุทั้งหลายเพราะฉะนั้นแหละเธอทั้งหลายจงเบื่อหน่ายจงคลายกำหนัด ว่างั้นเถอะ จงเบื่อหน่ายด้วยปัญญานะ มีปัญญาไปพิจารณาเห็นกายนี้แล้วให้เบื่อหน่ายให้คลายกำหนัด ให้เป็นไปเพื่อความรู้ยิ่งเป็นไปเพื่อความดับ เป็นไปเพื่อความตรัสรู้ เอากายนี้เป็นเป็นเป็นกรณีเป็นอุปกรณ์ในการฝึกสติเสีย ฝึกสัมปชัญญะ ทำความเพียรที่สร้างสรรค์ให้เกิดขึ้น แล้วก็จะได้พ้นจากกายอันที่น่ารังเกียจนี่เสียว่างั้นเถอะ เออสอนให้น่ารังเกียจโดยไม่ใช่ไปโกรธกายนะ ในพุทธดำรัสเนี่ย ไม่ใช่ไปรังเกียจมันแบบประเภทที่โทสะเกิด ไม่ใช่อย่างนั้นแต่ให้ปัญญาเกิดแล้วเห็นความจริง พอเห็นความจริงเสียเราก็จะได้ไม่มัวเมาไม่เพลิดเพลินไม่ลุ่มหลงเนาะ เวลามีใครมาด่ากายนี้ หรือมาชมกายนี้ ถ้าถ้าไม่ถ้าไปเพลิดเพลินมัวเมาลุ่มหลงถ้าใครมีใครมาตำหนิกายนี้โกรธเลยนะ แต่ถ้ามีใครมาชมหลงอีกใช่ไหมเนี่ย เออสอนให้เราได้รู้จักความจริงของชีวิตจะได้ไม่เพลิดเพลินไม่มัวเมาลุ่มหลง นะคำว่ากายเลยก็เป็นชื่อของการยกคำว่ากายนี่เป็นชื่อของร่างกายทั้งหมด แต่กายประสาทเป็นส่วนหนึ่งของร่างกายเท่านั้นนะเป็นส่วนหนึ่งของร่างกาย ยกเอาคำว่ากายเนี่ยเป็นชื่อของร่างกายอันเป็นที่ตั้งของกายประสาทรูป จะได้เข้าใจว่าคำว่ากายประสาทรูปมันเกิดจากกรรม มีกรรมเป็นสมุฏฐานคำว่ามีกรรมเป็นสมุฏฐานก็หมายความว่า มีความใสสามารถรับกระทบโผฏฐัพพารมณ์ได้อันเป็นสถานที่เกิดของกายวิญญาณในจิตสองและเจตสิกที่ประกอบในสภาจิตตสาธารณเจตสิกเจ็ดนั้น และเป็นทวารเป็นประตูเป็นช่องทางในการรับรู้โผฏฐัพพารมณ์ทางกายทวารวิถีจิต และกายทวาริกจิตนี่เป็นอย่างนี้ ลักษณะยตุกะของกายประสาท หนึ่งก็คือโผฏฐัพพาภิคาตรณะสหภูตปสาธารคโนมีความใสของมหาพุทธรูปอันควรแก่การกระทบโผฏฐัพพารมณ์เป็นลักษณะ ไอ้ความใสของมหาพุทธรูป นี่แหละ ความใสตัวนี้เขาไปกระทบไอ้ตัวชิวไอ้ตัวกายประสาทเนี่ยไปกระทบกับ ดินไฟและลมไปกระทบ มันจึงเกิดมีความทั้ง สุขและทุกข์สุขกายทุกข์กายเกิดขึ้นมา และมีการชักนำมาซึ่งจิตเจตสิกในโผฏฐัพพารมณ์ต่างๆเป็นกิจ หมายความว่าเวลาเขากระทบกันแล้วนี่แหละ จึงเป็นปัจจัยทำให้จิตและเจตสิกมาอาศัยกายประสาทเกิดขึ้น มันกระทบจุดไหน นะกระทบจุดข้างบนศีรษะไอ้ตัวกาย วิญญาณก็จะอาศัยกายประสาทส่วนบนนั่นแหละ ไอ้ส่วนของศีรษะนั่นแหละเกิดขึ้นกระทบกับนิ้วมือถ้ามีของอ่อนของแข็งเป็นต้นของเย็นของร้อนหรือไหวตึงมากระทบที่นิ้วมือไอ้กาย ประสาทส่วนนี้ก็เลยเป็นที่ตั้งกับกายวิญญาณ กายวิญญาณก็มาอาศัยเกิดก็เลยเป็นกายทวารวิถีในช่องนี้ในในจุดนี้เท่านั้น เออก็จะกระทบตรงไหนมนุษย์ก็เลยชอบใช่ไหมอยากจะได้สัมผัส อยากจะได้กระทบแต่สิ่งดีๆเท่านั้น ในจุดต่างๆใช่ไหม เราก็อยากจะให้มีอะไรมากระทบสัมผัสเราแต่นิ่มๆดีๆเท่านั้นเราอยากจะได้ สุขสัมผัสอยากจะได้สุขกายเกิดขึ้นจากการกระทบ อยากจะนั่งเราอยากได้ที่นั่งนิ่มๆนอนก็ได้ที่นอนนิ่มๆใช่ไหม ฉะนั้นสรุปแล้วก็คือตัวกายวิญญาณนัสสะอาทานภาวะปัจจุปฐานโนมีการทรงไว้ซึ่งกายวิญญาณเป็นผลปรากฏทรงไว้ก็คือเป็นที่ตั้ง เป็นที่ตั้งให้กายวิญญาณเนี่ยเป็นผลเป็นอาการปรากฏต่อญาณปัญญาของผู้ที่เข้าไปรู้ พอเราไปเห็นตัวกายวิญญาณกายประสาทปุ๊บก็จะรู้ทันทีว่ากายประสาทะหรือกายวัตถุเนี่ยเป็นที่ตั้งของกายวิญญาณ เป็นที่ตั้งเป็นที่อาศัยของกายวิญญาณ และมี มหาพุทธรูปอันเกิดจากกรรม มีกรรมเป็นสมุฏฐานอันเป็นเหตุแห่งความเป็นผู้ใคร่ ที่จะกระทบถูกต้องเป็นเหตุปัจจัยให้เกิดขึ้นสรุปก็คือว่าตัวกายประสาทะเนี่ย มาจากกรรมที่มีความปรารถนาอยากจะได้สัมผัสอยากจะกระทบสัมผัสเป็นปัจจัยให้เกิด ก็มาจากอะไรเนี่ย มาจากตัณหากลุ่มไหน เป็นรูปตัณหาสัทธตัณหาคันธตัณหารสตัณหาโผฏฐัพพตัณหาตัณหาไหน ตัณหาไหนสร้างกายประสาท โผฏฐัพพตัณหา ความปรารถนาที่จะกระทบโผฏฐัพพารมณ์นี่แหละไอ้ตัณหาคือความอยากกระทบ อยากจะสัมผัส ใคร ในบรรดาตัณหาทางทวารทั้งห้าเนี่ย ทางรูปตัณหาสัทธตัณหาคันธตัณหารสตัณหาโผฏฐัพพตัณหาเนี่ย ตัณหาไหนมีอิทธิพลกับเรามากความยินดีทางไหน ใครทางทวารตา มีกำลังมาก ใครทวารหู ชอบเสียง ทวารจมูก ทวารลิ้น ทวารลิ้นกินเนี่ยชอบกุนตะโกนกินอทวารกาย ชอบโผฏฐัพพารมณ์นี่โอ้โห เห็นไหมว่าบางคนรุนแรงต่างกันจริงๆนะแต่บางคนบอกเอาทั้งหมดแหละ ถ้าจะไปหน้าที่ใดๆก็แล้วแต่สีต้องสวยเสียงต้องเพราะกลิ่นต้องหอมรสต้องอร่อยสัมผัสต้องนิ่มโอ้ยตัณหาเพ่นพ่านไปหมดแม้ทางใจด้วยนะ ทางใจก็ต้องได้ทำอารมณ์ได้ความ ได้บรรยากาศได้จินตนาการที่ยอดเยี่ยม แล้วบางคนชอบจินตนาการมากเห็นอะไรปุ๊บเนี่ยโหจินตนาการอย่างเหลือล้ำเลย จินตนาการเยอะมาก เวลาฟังธรรมะแล้วจินตนาการไปได้เยอะไหม จินตนาการโอ้โหเราจะต้องพ้นทุกข์ให้ได้ทำศีลสมาธิปัญญาเกิดขึ้นให้ได้ประชุมอริยมรรคจะต้องรอบรู้พระธรรมเอาในอัตภาพจินตนาการแบบนี้เยอะไหม หรือบอกฟังไปก็ทิ้งไปฟังไปก็ทิ้งไปไม่ได้ไปมันมันไม่ไปอ่ะทางนี้มันจะไปทางกามคุณอยู่เลยทางทางธรรมะมันไม่ไปแล้วกลุ่มไหน ฟังอย่างนั้นแหละฟังเซ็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 งฟังที่อยากจะเป็นคนดีเท่านั้นที่ฟังเนี่ย แต่มันดันแล้วดันอีกมันก็จะกลับไปหากามใครเป็นแบบนี้บ้าง มันมีแบบนี้นะ ที่พยายามฟังเนี่ยโอ้โหมันไม่ค่อยเข้าท่าในความรู้สึกของตัณหาเลย ตัณหาไม่ได้ชอบ เหมือนเหมือนพระโพธิสัตว์มีอยู่ชาติหนึ่ง แกบอกว่าแกยินดีในการบวชอยู่แค่เจ็ดวันเอง ตั้งแต่นั้นมาอยากสึกทุกวัน อยากสึกทุกวันแต่สึกไม่ได้อายเขา ต้องก็ทนอยู่งั้นนะ เออยังมีเลยเห็นไหมเหมือนกันที่เรามาเรียนศึกษาพระธรรมเนี่ย จริงๆเราไม่ได้ยินดีเท่าไหร่หรอก แต่มันจำเป็นมันไม่รู้จะไปทางไหนก็เลยไม่ต้องมาศึกษาแต่ใจมันก็ยังไม่ได้น้อมจริงๆจังๆใครมีอาการแบบนี้ไหม ไม่เป็นใช่ไหม หรือหรือบางคนมาเต็มที่แล้วบอกโอ้โหเราจะต้องพ้นทุกข์แน่นอนมั่นใจตัวเองแล้วว่ามาเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว บอกไปทางนี้แหละเราไม่ไม่จรย้อนกลับหลังแล้วเป็นแบบนี้ไหม ไม่มีใครพยักหน้าเลยโอ้มีไม่กี่ โอ้ มาตั้งหกเดือนกว่าแล้วยังดึงไม่ขึ้น ไม่ตัวหนักกันยัง เกาะแน่นเกินนะเกาะกามคุณเนี่ยดึงไม่ออกกันเลยพวกเราดิ แหมเหนียวเหมือนตุ๊กแกเลย เหมือนแมว แมวเนี่ยก็ดื้อสี่ด้านก็ดึงขึ้นมันย่อตัวลงพอดึงลงมันโก่งตัวขึ้นดึงข้างหน้ามันถอยหลังดึงข้างหลังมันย่นไปข้างหน้า โอ้เป็นเหมือนแมวแท้ แมวคือดื้อนะ ดื้อเหมือนแมวเขา จูงไม่มา แต่จริงๆคงมากันหมดแล้วมั้งมายัง เริ่มมาแล้วนะโอเค ใหม่ๆนี่เริ่มลังเลลังเลแต่ตอนนี้โอเคนะ สรุปก็คือว่าความใสของมหาพุทธรูปอันควรแก่การกระทบโผฏฐัพพารมณ์ เนี่ยกายประสาทเป็นนี้ ฉะนั้นตัวกายประสาทเนี่ย มีมหาภูตรูปอันเกิดจากกรรม มีมีกรรมเป็นสมุฏฐานอันเป็นเหตุแห่งความเป็นผู้ใคร่ที่จะกระทบถูกต้องเป็นเหตุใกล้ให้เกิด ก็หมายความว่าไอ้กายประสาทเนี่ย จะเกิดขึ้นได้ต้องมีการประชุมกันของมหาภูตรูป คือดินน้ำไฟลม รวมทั้งรูปอื่นๆที่เป็นส่วนประกอบในกราบเดียวกันด้วยที่เกิดจากกรรมประเภทเดียวกันนั่นแหละ เป็นเหตุเป็นปัจจัยให้เกิด เขาจึงเรียกว่ากรรมชรูป กรรมตัวนี้นะที่เราทำมาในอดีตเนี่ย มีเจตจำนงมีความจงใจตั้งใจมีโผฏฐัพพตัณหา เป็นเป็นเป็นแวดล้อม เพราะเราปรารถนาอยากจะกระทบสัมผัส ที่ชอบตัณหามันชอบอยากจะได้มีกายประสาท ตัณหาชอบอยากจะมีจักขุประสาทตัณหาชอบอยากจะมีฆานประสาทตัณหาชอบอยากจะมีชิวหาประสาท ฆานประสาทชิวหาประสาทและกายประสาท ฉะนั้นประสาททั้งห้าคือความใสทั้งห้าอย่างเนี่ย มันเป็นที่รองรับแผ่เข้าไปเพื่อจะรับปัญจารมณ์คือสีเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะเนี่ย นี่หมู่สัตว์ทั้งหลายก็ถูกตัณหาในหนึ่งหนึ่งในในตัว ในตัว อดีตเหตุเนี่ย อวิชชาตัณหาอุปาทานสังขารและกรรมโดยมากก็จะจัดเป็นห้าชุดอย่างนี้ แต่ตัวเด่นที่สุดก็คือตัณหาตัณหาท่านจึงจัดเป็นสมุทัยสัจจะ นะเป็นสมุทัยสัจจะมันออกหน้า มันเป็นตัวนำหน้านำเสนอตลอดเวลาเลยเนี่ย นี่นี่เป็นแบบนี้ ฉะนั้นตัวตัณหาตัวนี้แหละเป็นตัวสร้างเป็นตัวกำกับถ้าในพุทธพจน์ ตอนที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้ใหม่ๆพระพุทธเจ้าบอกว่า ดูก่อนตัณหาผู้สร้างเรือนเนี่ย เราพบท่านแล้ว นะ แต่ก่อนเนี่ย แต่ก่อนเราไม่พบเรายังไม่ได้สัมมาสัมโพธิญาณเนี่ยเรายังไม่ได้บรรลุเป็นพระอรหันต์เนี่ย เราไม่รู้จักท่าน เราก็ปล่อยท่านสร้าง สร้างเรือน เรือนก็คืออัตภาพนี้ ฉะนั้นตัณหาเป็นผู้สร้างจักขุประสาทโสตประสาทฆานประสาทชิวหาประสาทกายประสาท นะแล้วก็สร้างตัวรูปขันธ์เสร็จก็สร้างเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเรือนคืออัตภาพก็คือขันธ์ห้าเนี้ยตัณหาเป็นผู้สร้างนี่ยกให้ตัณหา คำว่าตัณหาในที่เนี้ยกินความไปถึงอวิชชาคือความไม่รู้ แล้วก็อุปาทานคือความยึดมั่นถือมั่น ไอตัวสังขารละตัวปรุงแต่งแล้วก็ตัวกรรม กรรมนั่นแหละ ตันไม่ใช่พอบอกว่าตัณหานี่รู้เลยนะว่าเอาตัณหาเป็นด่านหน้าจริงๆเหมือนคำว่าพระราชาเสด็จเนี่ยนะ โอ้โหมี บริวาร องคาพยพเพียบหมดชั้นใดพอพูดถึงตัณหาที่เป็นตัวสร้างเรือนไม่ใช่ตัณหาตัวเดียว มันมีความไม่รู้นั่นแหละถึงอยากมันถึงสร้างตาหูจมูกลิ้นกายมาเนี่ยเราถึงถึงปรารถนาอยากได้สิ่งนี้ เห็นไหมความไม่รู้จริงๆนะจักขุประสาทโสตประสาทไอ้แล้วเอามาก็คือสิ่งเหล่านี้มันไม่เที่ยง เจาะเข้าไปจริงๆจักขุประสาทมันไม่ได้มีความงามในนั้นฆานะสิวหากายะประสาทเป็นต้นเหล่านี้ความงามมันก็ไม่มีความเที่ยงก็ไม่มีความสุขที่แท้จริงก็ไม่มีความเป็นอัตตาตัวตนก็ไม่มีเพราะมันเกิดจากเหตุปัจจัยใช่ไหม แต่ความไม่รู้ของหมู่สัตว์เพราะมีอวิชชาคือความมืดบอดเนี่ยมันก็ปิด พอปิดกั้นกันมาแล้วก็เราก็เอาแล้วอยากจะได้ขึ้นมาพอได้ขึ้นมาเนี่ยโอ้โหต้องดูแลกันเป็นเรื่องเลยเป็นเรื่องเลยตอนนี้ แล้วยังไม่หยุดนะยังไม่หยุดอยากได้ต่อนะยังสำคัญว่าอยากจะได้ตาที่ดีกว่านี้หูที่ดีกว่านี้จมูกลิ้นกายที่ดีกว่านี้ตอนนี้ยังไม่พอใจใช่ไหม ตัณหาก็ยังไม่พอใจ ถ้ามันเปลี่ยนในอัตภาพนี้ได้เราก็อยากจะเปลี่ยนอยากจะเปลี่ยนที่ได้ตาที่ดีขึ้นเป็นต้นหูจมูกลิ้นกายที่ดีขึ้นงี้เป็นต้น เนี่ยตัณหามันอยากไม่มีที่สิ้นสุด แต่ทีนี้เวลามันอยากได้ตาที่ดีอยากได้ตาหูจมูกลิ้นกายใจแต่เวลามันทำกรรมเนี่ยมันไม่รู้นี่ มันก็ทำกายกายกรรมที่เป็นกุศลวจีกรรมมโนกรรมที่เป็นอกุศลเวลาทำอกุศลขึ้นมาก็เอาอีกแล้วเรียบร้อยเลยเดี๋ยวนี้ ทุกขสัจจะก็ลงต่ำอีก นี่เป็นแบบนี้ อดูวิถี